วันเวลา อาจเคยรังแก ให้เธอพ่ายแพ้ทั้งแพ้ทั้งท้อหมดใจ ซึ่งตัวฉัน ก็ได้แค่เพียงมองเห็น แค่รับรู้ไม่รู้จะช่วยยังไง ไม่เป็นไร ลืมเถิดเรื่องวันวาน ให้มองพรุ่งนี้ที่เธอจะต้องเดินไป อยากอาสา ดูแลในฐานะ อะไรก็ได้ ขอแค่ไม่จืดจาง แค่จับมือกันไว้ แล้วคอยเดินไป จะจับมือเธอไว้ เดินไปให้สุดทางไม่ปล่อยให้เธอนั้นวังเวงเคว้งคว้าง ทางเดินจะแสนไกล เหน็ดเหนื่อยสักเท่าไรไม่ปล่อยมือ
ไม่เป็นไรแม่ หนูดูแลตัวเองได้ โอเค
น้องเรนคะ ทำตามแผนเราได้เลย พี่รออยู่
สวัสดีครับ เรน
เป็นไงบ้างคะ คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกันครับ
นี่ ซันดูผอมลงหรือเปล่าคะ
นิดหน่อยแล้วมั้งฮะ แต่ว่าเรนเนี่ย ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ผมดูไม่ออกเลยว่าหน้าเคยเป็นแผลมาก่อน โดยเฉพาะปาก ยังน่าจูบเหมือนเดิมเลยนะ
บ้า นี่เดี๋ยวนะคะ ซัน ทำไมหน้าซันดูเหนื่อยๆอะคะ นี่พี่แอลรับงานให้ซันแน่นใช่ไหมคะ ใช่แน่เลยอะ พี่แอลนี่เป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ พอเห็นเด็กคนไหนดังก็รีบอัดงานให้เพื่อโกยเงิน ทำเหมือนเราไม่ใช่คนเลยอะ ซันรู้ไหมคะ ว่าซันเนี่ยคิดผิดมากเลยนะที่เลือกอยู่โมของพี่แอลอะ
ผมว่ามันก็เหมือนกันทุกที่นั่นแหละครับ
ถ้าเหมือนกันทุกที่งั้นเรนจะฉีกสัญญาของพี่แอลแล้วมาอยู่โมของพี่เพียวเหรอคะ
ผมอยากรีแลกซ์ เราหยุดคุยเรื่องงานก่อนได้ไหมครับ
เอาหน้าไม่เครียดนะคะ เอางี้ดีกว่า งั้นเราไปเที่ยวทะเลดีกว่าไหมคะ ซันเคยบอกว่าซันมีคอนโดอยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอคะ ตอนที่เรนอยู่ที่เกาหลี เรนเหนื่อยเหนื่อยอยู่แต่ในห้อง เรนอยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เรนจะได้ระบายความคิดถึงซันได้เต็มที่ค่ะ
แต่พรุ่งนี้ผมมีงาน เรนไม่มีเหรอ
มีสิคะแต่เรนขอได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนที่อยู่กับพี่แอล พี่แอลคงไม่แคร์หรอกค่ะว่าเราจะทำงานเหนื่อยแค่ไหน แต่ตอนนี้เรนอยู่โมของพี่เพียวสบายมากค่ะ
ฮัลโหลจ้าน้องเรน
ค่ะพี่เพียว พี่เพียวคะเรนเหนื่อยนะคะตั้งแต่กลับมาจากเกาหลีเรนยังไม่ได้พักเลยอะ คืนนี้เรนขอไปเที่ยวพัทยาได้ไหมคะ
อ้าวเหรอ แต่ว่า พรุ่งนี้น้องเรนมีงานนะจ๊ะ
แต่เรนเหนื่อยนี่คะเรนอยากพัก เรนกลัวว่าถ้าพรุ่งนี้เรนไปทำงานเรนจะทำออกมาไม่ดีนะคะ
อ่ะโอเคจ้ะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่โทรไปเรียกเขาให้
แค่นี้ก่อนนะคะพี่เพียว
เสร็จแน่
เรนเคลียร์คิวให้ซันได้แล้ว แล้วซันล่ะคะ
ได้ครับ
อ่ะสมมติซ้อมนะ สมมติ action พระเอกวิ่งมา มาลงมาลงมากระโดด แก๊งโจรตามมา เห็นแก๊งโจรตามมาพระเอกโดดลงปุ๊บ พอเขาหลุดไปกล้องตามเลยนะบันนี่ดิ พระเอกนี่ยังไงเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เออด่วนๆเลยเร็วๆ
คุณอุ้มคะพอจะเจาะถ่ายคนอื่นก่อนได้ไหมคะ
พระเอกเป็นตำรวจตามจับผู้ร้ายกลางลานหน้าห้างนะคะ นักแสดงในเรื่องเกือบทุกคนก็มารอแล้ว ทั้งเอฟเฟกต์ตัวประกอบอีกเกือบ100ชีวิต แต่พระเอกไม่มาแบบนี้มันได้เหรอคะคุณแอล
ขอโทษจริงๆนะคะคุณอุ้มตอนนี้แอลให้คนติดต่อน้องซันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวนักข่าวก็จะมากันแล้วนะคะ ถ้าซันไม่มา แล้วเรื่องไปถึงหูนักข่าว คุณแอลจะโทษอุ้มไม่ได้นะคะ
แอลแกมานี่หน่อยสิ เมื่อวานอะ ซันไปงานอีเวนต์กับนางเอกที่ชื่อใบบัวใช่ไหม
ใช่
ก็อย่างที่ฉันเล่าให้แกฟังอะว่ามีคนเมาว่าซันไปทำงานกับนางเอกคนไหนก็ชอบแอบไปกินกัน แล้วที่เราตามตัวไม่เจอวันเนี้ย ไม่ใช่แอบไปกินรากบัวใบบัวก้านบัวอยู่เหรอวะ
ช่วยตามหน่อยเร็ว
แป๊บนะคะพี่เพียว ว่าไงคะพี่เพียว
พี่คงไม่ได้โทรมาขัดจังหวะน้องเรนใช่ไหมจ๊ะ ตอนนี้พี่แอลกำลังตามหาตัวน้องซันอยู่ น้องเรนช่วยส่งรูปน้องซันให้พี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
คุณพลอยคะ เดี๋ยวเอาจะพยายามคุยกับผู้จัดก่อนนะคะ ให้เขาเอาฉากที่ยังไม่มีซันอะมาถ่ายก่อน แต่ถ้าคุณพลอยติดต่อซันได้ ต้องรีบบอกเอาเลยนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ได้ข่าวว่าตามหาตัวน้องซันอยู่เหรอคะ
อีเพียว มึงมาทำไม
อ้าวเจ๊ ก็วันนี้เป็นฉากใหญ่ที่รวมนักแสดงตั้งเยอะแยะมากมาย เพียวก็เอาเด็กในสังกัดโมเดลลิ่งของเพียวมาเข้าฉากนะสิคะ ว่าแต่ว่ามีอะไรจะให้เพียวช่วยไหมคะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอรู้ว่าซันอยู่ที่ไหน
อ้าวพี่แอล น้องซันเนี่ยเขาเป็นเด็กในสังกัดโมเดลลิ่งของพี่แอลนะคะ ไม่ใช่ของเพียว เพียวจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ <laughs> แต่ถ้าเกิดพี่แอลอยากจะรู้จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวเพียวถามน้องเรนให้ เอาไหมคะ น้องเรนอาจจะรู้ก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้น้องซันเขาอยู่ที่ไหน
อีเลนมันเกี่ยวอะไรด้วย หรือว่ามันเป็นราหูอมซัน
ไปดีกว่า ไปเถอะ
มันนี่อุ้ยมันนี่เลย นี่ใช่ไหม วิธีการแข่งเรื่องงานของเธอ ทำสันดานเดิม นี่อย่าบอกนะ เธอจะใช้เรน ดึงซันออกจากโมเดลลิ่งฉัน
โหพี่แอล พี่แอลคิดได้ไงคะ ว่าเพียวจะใช้น้องเรน ดึงน้องซันมาอยู่ในโมเดลลิ่งของเพียวอะ เพียวก็แค่เห็นเด็กทั้งสองคนเขารักกันนะคะ ในฐานะที่เพียว เคยโดนขัดขวางเรื่องความรัก เพียวก็ไม่อยากให้เด็กทั้งสองคนเขารู้สึกแบบ เพียวก็แค่อยากให้เด็กทั้งสองคนอ่ะเขามีความสุขกัน พี่แอลอยากดูรูปไหมล่ะคะ เอ้าถ้าอยากดูก็บอกกันดีๆก็ได้นี่คะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อะ
เด็กเธอเอาซันไปนอนที่ไหน
พัทยา บ๊ายบาย
เมื่อกี้ทั้งสองคนพอรู้เรื่องนะครับหน้าซีดไปเลย <laughs> คุณเพียวครับแต่ผมคิดว่านะครับคุณเพียวก็ไม่น่าบอกพี่แอลหรอกครับว่าน้องเรนน้องซันอยู่ที่ไหนอ่ะน่าจะปล่อยให้ทิ้งกอง ที่เสียชื่อเสียเสียงไปเลย
เราจะปล่อยให้ซันเสียชื่อเสียง ในเมื่อซันเนี่ยจะมาเป็นตัวเงินตัวทองคนใหม่มาแทนในปี
อ๋อ
ให้ EPL เนี่ยไปลากซันออกจากเตียงดีล่ะ น้องซันเขาจะได้อยากมาอยู่โมเดลลิ่งของฉันเร็วขึ้น น้องเรนคะตอนนี้ EPL กำลังไปลากตัวน้องซันนะคะ เรามาจัดการแผนต่อไปได้เลย
ซันคะ เมื่อกี้เรนเห็นพี่แอลโทรมาหลายสาย รับหน่อยสิคะ
เดี๋ยวไปถึงกรุงเทพผมค่อยโทรกลับ เพราะว่าตอนนี้ ผมอยากอยู่กับเรนมากกว่า
เดี๋ยวค่ะซันคะเรนขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ถ้าซันกลับกรุงเทพไป ซันอย่าบอกพี่แอลนะคะ ว่าเราสนิทกัน เพราะถ้าพี่แอลรู้ว่าซันมายุ่งกับเรน พี่แอลต้องสั่งให้ซันเลิกยุ่งกับเรนแน่เลยค่ะ
นี่เรื่องส่วนตัวของผม พี่แอลไม่มีสิทธิ์ ไม่ควรจะ
ซัน ซัน
คุณแม่ คุณแม่มาได้ไงครับ
ทุกคนติดต่อซันไม่ได้ เพราะซันมานอนกับ เสียดายนะ อุตส่าห์ชื่นชมตั้งแต่แรก นึกว่าเป็นเอกใสๆ ทั้งในจอแล้วก็นอกจอ ที่ไหนได้ วงการมายาจริงๆ
ฮะ อะไรนะ แม่ซันเนี่ยนะ อีพี่แอล
มีอะไรล่ะครับคุณเพียว
พี่แอลไม่ได้ไปตามซันที่พัทยา แต่เป็นคนให้แม่ไปลากตัวมาแทน แล้วตอนนี้ซันกลับไปที่บ้านเรียบร้อยแล้วด้วย เฮ้ย แผนฉันมัน
แอลบอกคุณอุ้มผู้จัดละครเรียบร้อยแล้วค่ะว่าซันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาถ่ายละครไม่ได้คุณอุ้มก็เลยเลื่อนการถ่ายทำค่ะ ส่วนเรื่องซันกับเรนนะคะ เดี๋ยวแอลขอนัดคุยกับซันอีกที ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพลอย ค่ะสวัสดีค่ะ
แกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยแอลอีเพียวมันคงคิดว่ามันฉลาดกว่าแกมันคงคิดว่าแกรู้ไม่ทันว่ามันอยากให้แกกับซันมีปัญหากัน มันจะได้มาฉกซันเหมือนอย่างที่มันเคยฉกอีเลนไปไง แต่ผิดค่ะ ส่งแม่ไปลากลูกชายกลับ แล้วแม่ยังได้เห็นความแรดล่านของอีเลนอีก
เจก็แอลเป็นแม่เหมือนกันไงแล้วแอลก็รู้ว่าคนเป็นแม่ต้องการให้ผู้หญิงแบบไหนมาคบกับลูกและไม่ต้องการให้ผู้หญิงแบบไหนมายุ่งกับลูก
พี่แทน
วันนี้ไม่มีงานเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็น่าจะนอนต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะ
ก็พี่แทนเองก็ไม่มีงานนี่คะยังตื่นเช้าเลย
ถ้างั้น วันนี้เราไปหาอะไรอร่อยๆข้างนอกกินกันไหม
พี่แทนพูดจริงเหรอคะ
จริงดิ ทำไมอะ ไม่เชื่อ
นี่ ละเมอตกเตียงมาหรือเปล่าคะเนี่ย แล้วนี่พี่แทนคิดยังไงคะถึงพามุกออกมาทานข้าวนอกบ้าน ปกติชอบทานข้าวที่บ้านไม่ใช่เหรอคะ
ก็พี่จำได้ว่า มุกเคยบ่นพี่ว่าพี่ไม่เคยพามุกออกมาทานข้าวนอกบ้านเหมือนแฟนคนอื่นเลย พี่ก็เลยทำให้นี่ไง
ขอบคุณมากนะคะพี่แทนที่ทำเพื่อมุก แต่ถ้าเกิดว่าพี่แทนฝืน ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องฝืนหรอก มุกกินข้าวที่บ้านได้ มุกโอเคค่ะ
ถ้าพี่ฝืน พี่คงไม่พามุกมา อะไรที่เป็นความสุขของมุก ให้พี่ทำเถอะ
ขอบคุณนะคะ
ทานค่ะ
ที่จองไว้สองที่นะครับ
สวัสดีครับ
เชิญทางด้านนี้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ผมมารับออเดอร์นะครับ
อ้าว มุกจะไปไหนอะ
มุกเห็นพี่แทนไปห้องน้ำนานนะคะ ก็เลยว่าจะไปดูซะหน่อย
สั่งของหวานยัง อยากกินของหวานอะไรมุกสั่งเลย ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้สั่งค่ะ มุกว่าจะรอถามพี่แทนอยู่ว่าพี่แทนจะสั่งไหม แต่จริงๆเรากลับบ้านกันเลยก็ได้นะคะ
แต่เมื่อกี้เห็นมุกบอกว่ามุกมีเค้กที่อยากกินไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้มุกเปลี่ยนใจแล้วค่ะ
มุกโอเคหรือเปล่า
แล้วพี่แทนล่ะคะ โอเคหรือเปล่า
พี่โอเค มุกอยากสั่งอะไรมุกสั่งได้เลยนะ แต่ถ้ามุกกลัวว่าพี่ไม่โอเคเพราะคนอื่น มุกไม่ต้องห่วงนะ ที่ร้านนี้ พี่สนใจแค่มุกคนเดียว
คุณโปรดโอเคไหมคะ
โอเคครับ ผมกับเขาไม่มีอะไรต่อกันอีกแล้ว เขาก็มีชีวิตของเขา ผมก็มีชีวิตของผม